สวัสดีค่ะใบงานประจำวันที่4สิงหาคม2564นะคะวันนี้เราก็ยังอยู่ในเรื่องของแรงลับเหมือนเดิมนี่เป็นหน้าตาใบงานที่เด็กๆจะได้รับในวันนี้นะคะในวันนี้เนี่ยคุณครูจะเปลี่ยนจากโจทย์ที่มันเป็นแผนภาพมาเป็นโจทย์ที่มันเป็น ข้อความยาวๆบ้างเนาะเด็กๆไม่ต้องตกใจนะจะได้ทำเพียงแค่สองข้อเท่านั้นนะคะอในข้อแรกคำถามมีอยู่ว่าเด็กชายสองคนเห็นไหมมีอยู่สองคนช่วยกันผลักรถยนต์ที่มันหยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ด้วยแรง50นิวตันเท่ากันในทิศทางเดียวกัน แล้วแรงลับจะเป็นอย่างไรให้เด็กๆอธิบายและเขียนแผนภาพแสดงแรงด้วยนะคะและข้อที่สองเห็นเด็กหญิงสองคนนี่ไหมเสื้อเหลืองและเสื้อแดงออกแรงดึงเชือกในทิศทางตรงข้ามกันด้วยแรงที่เท่ากันแรงลับที่กระทำต่อวัตถุ จะมีค่าเท่าใดคำถามต่อไปเชือกจะเคลื่อนที่หรือไม่เพราะเหตุใดให้อธิบายและเขียนแผนภาพแสดงแรงด้วยนะคะ,อ,ะอันนี้ครูก็ทบทวนให้อีกรอบหนึง่งวิธีการเขียนแผนภาพใช่ไหมเราก็จะใช้อะไรนะเนี่ยแทนแรงเนื่องจากแรง ภาษาอังกฤษคือ Frost ก็เลยใช้ตัว F ตัวใหญ่นะคะแทนแรงที่มากระทำกับวัตถุความยาวของลูกศรแทนอะไรแทนอะไรความยาวของลูกศรแทนขนาดและหัวลูกศรแทนทิศทางดังนั้นต้องเขียนทั้งสองอย่างเนาะและมีหน่วยอย่าลืมหน่วยนะคะมีหน่วยเป็นนิวตันนิวตันตัว N ตัวใหญ่นั่นเองนะจ๊ะอ่าทีนี้แรงลับมันเป็นผลของการแรงที่มันมากระทำกับวัตถุต่างๆใช่ไหมเราพูดกันไปแล้วในใบางานก่อนหน้าว่ามันมีหลักๆเลยกระทำต่อวัตถุอยู่2ออย่างคือทิศตรงข้ามกันและทิศเดียวกัน ทิศเดียวกันเสริมแรงกันรวมพลังกันเอาแรงมันมาทำอะไรกันนะบวกกันนะคะเอามาบวกกันทิศเดียวกันเสริมแรงกันรวมพลังเอามาบวกกันแต่ทิศต,ตรงกันข้ามแรงหักล้างกันเอามันมาลบกันอ,อย่างเช่นกล่องใบนี้อธิบายไปแล้วเนาะแรงที่1 F 1กระทําทิศไปทางซ้ายแรงที่2 F 2กระทําทิศไปทางขวา โอ้ตรงข้ามกันนี่ว่าหักล้างกันเอาแรงสองแรงมาลบกันและกล่องข้างล่างทิศเดียวกันใช่ไหมสังเกตจากหัวลูกศร f 1แรงที่1 f 2แรงที่2ไปทางเดียวกันลูกศรก็ยาวเท่ากันแบบนี้แรงน่าจะเท่ากันเนาะอันนี้เป็นแค่การคาดเดาเพราะว่าดูจากตัวลูกศรน,นะคะทิศเดียวกันเสริมแรงกันเอามาบวกกัน ทีนี้หนูก็มาดูสิโจทย์ของเราเนี่ยมันไปทิศไหนอ่ามาพิจารณาที่ทิศก่อนดีกว่าเนาะไปทิศไหนโจทย์บอกว่าเด็กสองคนช่วยรถยนต์ช่วยผลักรถยนต์ที่มันหยุดนิ่งให้เคลื่อนที่ด้วยแรง50นิวตันอันนี้คือขนาด50นิวตันเท่ากันในทิศทางเดียวกันอ้านี่ไงคีย์เวิร์ดของเราทิศทางเดียวกันแสดงว่าแล้วหนูสังเกตซิว่า เขาผลักไปทางไหนมีการผลักแบบนี้รถยนต์สีเหลืองคันนี้ต้องเคลื่อนที่ไปทางซ้ายหรือขวาซ้ายหรือขวาคําตอบที่ถูกคือไปทางขวาใช่ไหมดังนั้นหัวลูกศรของเราต้องไปทางขวาและมีแรงห้าสินิวตันเท่ากันอืมจะเป็นเท่าไหร่คะแรงลับจะเป็นเท่าไรออกแรงทิศไปทางขวาคนละห0นิวตัน แรงรับจะเป็นเท่าไหร่ครูบอกให้เกือบจะหมดแล้วให้หนูเขียนแผนภาพแสดงแรงและอธิบายด้วยในข้อที่สองก็มาดูทิศเหมือนเดิมเด็กหลีเด็กหญิงเสื้อเหลืองออกแรงไปทางไหนเนี่ยดูทรงแล้วเขาเคลื่อนออกแรงทิศไปทางซ้ายแน่นอนเนาะ และเด็กหญิงเสื้อสีแดงดูจากภาพแล้วออกแรงไปทางขวามือคนหนึ่งซ้ายคนหนึ่งขวาแสดงว่าทิศทางมันตรงข้ามกันนี่ไงโจทย์ก็บอกแล้วว่าทิศทางตรงข้ามกันและมาดูขนาดของแรงขนาดของแรงที่เท่ากันด้วยจะเห็นว่าโจทย์เขาพูดว่าด้วยแรงที่เท่ากันดังนั้นทิศตรงข้ามแล้วแรงมันเท่ากันแบบนี้ทิศตรงข้ามหักล้างกันเอามันมาทำอะไรกันคะ ครูไกด์ไลน์ให้แล้วให้เราอธิบายและอย่าลืมเขียนแผนภาพแสดงแรงด้วยนะคะด้วยสถานการณ์ตอนนี้ที่มันน่ากังวลขึ้นเนาะอย่าลืมนะคะทุกคนล้างมือบ่อยๆแล้วก็อย่าลืมสวมใส่หน้ากากกันด้วยนะเพื่อตัวเราแล้วก็คนที่เรารักแล้วก็คนรอบข้างในสังคมเราด้วยเราต้องช่วยกันรับผิดชอบสังคมของเรานะคะสำหรับวันนี้คุณครูก็ มีเพียงเท่านี้สำหรับนักเรียนและผู้ปกครองท่านใดที่มีข้อสงสัยก็สามารถคอมเมนต์มาได้เช่นเดิมนะคะเดี๋ยวคุณครูจะมาตอบให้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ